สวัสดีครับ จาก marvinmax Audio ขอนแก่นนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Hyundai H1 นะครับ ปี 2017 หรือ 18 นี่แหละนะครับ คันนี้ติดจอ Android นะครับของ DECAR รุ่น 700 AND นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถเล่นได้ 2 ระบบนะครับ จะเป็นรุ่นที่เล่น Android ก็ได้ แล้วก็เล่น Apple CarPlay ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้นะครับทีเด็ดของจอรุ่นนี้คืออะไรนะครับ รุ่นนี้เราสามารถเสียบสาย Apple CarPlay เข้าไปที่มือถือของเราได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเล่นแอปพลิเคชันของ Apple CarPlay ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น JOOX Spotify แผนที่นะครับ Google Map เราสามารถที่จะเล่นนะครับ เป็นข้อมูลของโทรศัพท์ของเรานะครับ เป็นข้อมูลบน iPhone ของเราได้เลยนะครับ และถ้าต้องการที่จะเล่น Android นะครับ เราก็สามารถเข้าไปในโหมดของฟังก์ชัน Android ได้อีกนะครับ ก็มีเรื่องของการโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ สามารถที่จะเล่นได้ทุกแอปนะครับ เกือบทุกแอปนะครับ ยกเว้นแอปที่เป็นลิขสิทธิ์นะครับ อันนั้นก็ว่ากันไปนะครับ และรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่สามารถเล่น Netflix ได้นะครับ เพราะว่าหลายหลายรุ่นไม่สามารถเล่น Netflix ได้ เพราะว่า Netflix เขาก็จะล็อกนะครับ เพื่อไม่ให้สามารถที่จะเล่นได้มันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ แต่รุ่นนี้ของ DECAR ตัวนี้สามารถที่จะเล่นได้เพราะว่าเราไปซื้อลิขสิทธิ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สามารถต่อ control พวงมาลัยได้ด้วยนะครับ แล้วก็รองรับกล้องมองหลัง จอเป็นจอขนาด 7 นิ้วนะครับ IPS มีความคมชัดสูงนะครับ ตัวนี้ นี่ก็รองรับกล้องมองหลังด้วย เท่านั้นไม่พอนะครับ ตัวนี้ยังสามารถเชื่อมต่อฟังก์ชันบลูทูธนะครับ สามารถโทรเข้ารับสายโทรออกได้เลยนะครับ แล้วก็ยังเชื่อมต่อจอด้านหลังได้ด้วยนะครับ หากท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันทาง inbox ได้นะครับ หรือติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่อยู่ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนร้านมาวินก็ตั้งอยู่ที่แถวแถวเซ็นทรัลนะครับ ท่านใดสนใจก็เชิญแวะเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ